เปิดหนุ่มข้างกายปราง กัญญ์ณรัณ หลังโสดมีเซอร์ไพรส์หลังเวทีอยู่บ่อยๆ อุ๊ยยังไง ดาราหนุ่มเสียงดีโผล่เซอร์ไพรส์ ปราง กัญญ์ณรัณ หลังเวทีคอนเสิร์ต T-Pop Concert Fest 2 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เคมีดีไม่ไหวหลายคนเห็นแล้วก็แอบเชียร์แอบจิ้นอยู่ห่างๆ ปราง กัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกล นักแสดงสาวเสียงดีหรือเลดี้ปราง กับนักแสดงหนุ่มหัวใจยังว่างอย่างโอบ โอบนิธิ วิวัฒนวรางค์ ที่ก่อนหน้านี้ทั้งสองคนก็เคยร่วมงานกันมาแล้ว สาวปรางได้เป็นนางเอก MV ต่อให้เธออยู่ไกล Moon to Mars ของหนุ่มโอบ อุ๊ยยังไง ดาราหนุ่มเสียงดีโผล่เซอร์ไพรส์ ปราง กัญญ์ณรัณ หลังเวทีคอนเสิร์ต ล่าสุด 15 ตุลาคม ในคอนเสิร์ตที่รวบรวมเหล่าวัยรุ่นอย่าง T-Pop Concert Fest 2 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เพิ่งจัดการแสดงผ่านพ้นมาแบบหมาดๆ มีเหล่าศิลปินมากมายขึ้นเวที เช่น นนทนนท์ บิวกิ้น พิกซี่ แทททูคัลเลอร์ และหนึ่งในนั้นก็คือสาวปราง ได้ขึ้นโชว์ร้องเพลงในฐานะของศิลปินเดี่ยว กับเพลงนิทานความรัก งานนี้สาวปรางได้มีการรีโพสต์สตอรี่ของผู้จัดการขึ้นบนอินสตาแกรมเป็นคลิปนาทีที่กำลังถ่ายภาพคู่กับหนุ่มโอบ หลังจากที่อีกฝ่ายนั้นนำลูกโป่งดอกไม้มาให้กำลังใจหลังเวที มีโมเมนต์น่ารักที่ทั้งสองคนคุยกันด้วย งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับจิ้นกันอีกแล้ว